เปิดของขวัญปีใหม่ เปิดของขวัญที่ชมพู่ อารยาให้ยายหนิง ปีใหม่ สองชิ้นแถมราคาไม่ธรรมดา อีกหนึ่งคู่หูแม่ลูกคนดังที่สนิทกันมากๆ จับมือฝ่าฟันทุกปัญหาอุปสรรคมาตลอดหลายปี สำหรับ ซุปตาสาวชมพู่ อารยาและคุณแม่หนิงแม้ทุกวันนี้สาวชมพู่จะแต่งงานแยกบ้านมาอยู่กับ สามีน็อตวิสรุตแล้วแต่หากมีวันว่างก็จะพาลูกทั้งสามคนสายฟ้าพายุและน้องเกล ไปเที่ยวเล่นบ้านยายหนิงด้วยตลอด และในช่วงใกล้วันปีใหม่ปีนี้สาวชมพู่ก็ขอเอาใจคุณแม่ชุดใหญ่ด้วยการซื้อกระเป๋าแบรนด์หรู เชเนลให้ถึงสองใบด้วยกันราคาแรงเอาเรื่องถึงหลักแสนบาท โดยยายได้ทำคลิป Box พร้อมระบุว่ามาแกะของขวัญกันค่ะปีนี้คุณลูกจัดให้แบบจุกๆ C H O M I S M A T E R A L G I L หลังเห็นของขวัญจากลูกสาวถูกใจยายหนิงสุดๆเจ้าตัวยังบอกด้วยว่าสีนี้ยังไม่มีพอดีส่วนใบสีดำ คงได้ใช้ทุกวันเพราะมีน้ำหนักเบาจุของได้เยอะไปสวนก็ได้